คิเรเดสเนะคิเรเดสเนะคำว่าคิเรคิเรในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเราน่าจะได้ยินกันบ่อยใช่ไหมเพราะว่าคำนี้เนี่ยมันจะออกเสียงคล้ายกับภาษาไทยเนาะออกเสียงคล้ายกับคำว่าขี้เรแต่ทีนี้เนี่ยคำว่าคิเรคิเรในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันก็จะมีหลายความหมายนะแต่ความหมายแรกๆตอนที่เราเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันจะให้ความหมายว่าอะไรให้ความหมายว่าสวยสวยคิเรเดสเนะคิเรเดสเนะสวยนะคะเนี่ยสวยนะคะเราก็สามารถพูดคำนี้ได้สมมุติว่าเราเห็นผู้หญิงคนโน้นนะแบบว่าเดินมาแล้วบอกว่าโห สวยมากอ่ะเราก็สามารถที่จะพูดชมก็ได้เนาะあの女性は綺麗ですねあの女性は綺麗ですねผู้หญิงคนโน้นสวยนะเนี่ยมาดูความหมายที่2กันบ้างดีกว่านะความหมายที่2ของคำว่าคิเรที่เอามาให้ในวันนี้นะนอกจากจะแปลว่าสวยแล้วเนี่ยยังสามารถแปลว่าสะอาด แปลว่าสะอาดได้ด้วยอย่างเช่นเราต้องการจะบอกว่าห้องของแม่นะสะอาดนะห้องของแม่นะสะอาดเราก็สามารถแต่งประโยคได้ว่าโอกาซังโนเฮยะวะคิเรเดสโอกาซังโนเฮยะวะคิเรเดสโอกาซังก็คือคุณแม่เฮยะแปลว่าห้องนะทีนี้คำว่าโอกาซังที่แปลว่าแม่เนี่ยเป็นคำนามคำว่าเฮยะที่แปลว่าห้องก็เป็นคำนามเราต้องการที่จะเชื่อมคำนามทั้งสองเข้าด้วยกันก็เลยใช้คำช่วยโนะมาเชื่อมตรงกลางเนาะก็เลยได้เป็นโอกาซังโนะเฮยะ ทีนี้ไอ้คำช่วยโนะเนี่ยนอกจากจะใช้เชื่อมนามทั้งสองเข้าด้วยกันแล้วเนี่ยมันก็มีความหมายด้วยนะสามารถที่จะแปลว่าของได้ด้วยโอกาซังโนะเฮยะก็คือห้องของแม่นะตามด้วยคำช่วยวะเพื่อบ่งชี้ห้องของแม่ให้เป็นหัวเรื่องหลักของประโยคโอกาซังโนะเฮยะวะคิเรเดส ห้องของแม่น่ะสะอาดโอกาซังโนะเฮยะวะคิเรเดสห้องของแม่น่ะสะอาดถามว่าประโยคนี้เนี่ยแปลว่าสวยได้ไหมก็ได้ถ้าเราต้องการจะบอกว่าห้องของแม่น่ะสวยเราก็สามารถพูดแบบนี้ได้เหมือนกันเนาะแต่ขึ้นอยู่กับเราแหละว่าเราต้องการจะสื่อว่ามันสะอาดหรือว่าต้องการจะบอกว่ามันสวยนะหรือในกรณีที่เราต้องการจะบอกว่ากรุณาล้างให้สะอาดล้างอะไรก็แล้วแต่อย่างเช่นล้างจานกรุณาล้างให้สะอาดนะคะเราก็สามารถเอาคำว่าคิเลมาใช้ขยายข้างหน้าได้คิเลนี่อารัตเตกุดาไซ คิเลนี่อารัตเตกุดาไซคิเลนะคะคำนี้คือแปลว่าสะอาดนะในรูปประโยคนี้นะทีนี้มันมาอยู่ข้างหน้าคำกริยานะคะดังนั้นก็เลยต้องใส่นิให้มันด้วยเพราะว่ามันเป็นคำคุณศัพท์นะคิเลนี่อารัตเตกุดาไซ อารัตเตกุดาไซเนี่ยแปลว่ากรุณาล้างมาจากคำว่าอะไรมัสอะไรมัสที่แปลว่าล้างเราผันให้เป็นรูปเตะก็เลยได้เป็นอารัตเตะแล้วก็เติมคุดาไซเพื่อทำเป็นประโยคขอร้องเนาะคิเรนี่อารัตเตกุดาไซ คิเรนิอาราเตะกุดาไซกรุณาล้างให้สะอาดค่ะกรุณาล้างให้สะอาดครับเรามาดูความหมายสุดท้ายของคำว่าคิเรที่เอามาให้วันนี้ดีกว่าเนาะนอกจากจะแปลว่าสวยแปลว่าสะอาดแล้วเนี่ยคำว่าคิเรเนี่ยยังสามารถที่จะแปลว่าเรียบร้อยเป็นระเบียบหรือว่ากรณีที่ใช้กับคำกริยาที่แปลว่ากินก็สามารถที่จะให้ความหมายว่ากินเกลี้ยงกินคลีนกินเรียบร้อย <laughs> นะคะอย่างเช่นตัวอย่างคำว่ากินเกลี้ยงนะที่เจอมาด้วยตัวเองนะก็คือตอนที่ไปกินอาหารญี่ปุ่นกับเจ้านายญี่ปุ่นนะแล้วส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบกินปลาซาบะย่างมากทีเนี้ยกินอาหารญี่ปุ่นมันต้องกินด้วยตะเกียบใช่ไหมตอนแรกๆเนี่ยเวลากินปลาด้วยตะเกียบเนี่ยจะเป็นอะไรที่ลำบากมากเพราะว่ามันกินเกลี้ยงยากอะเวลากินแล้วเวลาเราหยิบเนื้อปลามาก็ยังมีเศษเนื้อปลาติดอยู่ที่ก้างหรือว่าเศษเล็กๆเนี่ยติดอยู่ข้างๆจานทีนี้หลังๆนะก็เลยให้เขาสอนทำไมเธอกินปลาแบบเกลี้ยงจังเลยอะกินแบบเรียบร้อยมากเลยอะสอนฉันหน่อยได้ไหมอย่างเงี้ยเขาก็สอนว่ากินยังไงนะกินปลายังไงโดยใช้ตะเกียบเนี่ยให้มันสามารถที่จะหยิบเนื้อปลามาได้แบบไม่มีเนื้อปลาติดอยู่ที่จานพอเราตามๆแล้วเราเริ่มกินได้เกลี้ยงขึ้นก็จะชมเราว่ากินปลาได้เกลี้ยงนะเนี่ยกินปลาได้แบบเรียบร้อยนะเนี่ยซาคานะโอคิเรนิทาเบมัส ซาคานะโอคิเรนิทาเบมัสก็คือกินปลาแบบว่าได้เกลี้ยงกินปลาได้แบบเรียบร้อยนะคะพอเราเริ่มกินปลาได้เกลี้ยงเริ่มกินปลาได้เรียบร้อยนะเจ้านายก็จะชมกลับมาว่าคิเรนิทาเบตาเนะคิเรนิทาเบตาเนะ คิเรนิทาเบตาเนะกินได้เกลี้ยงนะเนี่ยกินเรียบร้อยนะเนี่ย สำหรับใครที่สนใจอยากจะเรียนภาษาญี่ปุ่นนะโดยเน้นฝึกฟังแล้วก็ฝึกพูดเพื่อนำไปใช้จริงในแต่ละสถานการณ์นะไม่ว่าจะพูดกับเพื่อนแฟนคนสนิทที่เป็นภาษาพูดรูปกันเองหรือว่าอาจจะพูดกับเจ้านายคนญี่ปุ่นหรืออาจจะพูดกับคนญี่ปุ่นที่เรายังไม่สนิทที่เป็นรูปสุภาพนะก็สามารถที่จะมาฝึกกันได้ในคอร์สนี้คอร์สพูดญี่ปุ่นได้ง่ายนิดเดียวนะในคอร์สนี้เนี่ยก็จะสอนทั้งภาษารูปสุภาพและก็ภาษาพูดรูปกันเองเพื่อให้เอาไปใช้อย่างเหมาะสมในแต่ละสถานการณ์เนาะสำหรับใครที่สนใจนะตอนนี้ก็มีราคาโปรโมชั่นช่วงตรุษจีนนะจากปกติราคาอยู่ที่ 4,500 นะแต่ใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะก็ให้โปรไปเลยเนาะราคาพิเศษนะจาก 4,500 เอาไปเลยเหลือเพียง 3,512 บาทเนาะ 3,512 บาทก็ใครที่สนใจนะก็แคปหน้าจอวิดีโอมาแล้วก็ติดต่อมาได้ทาง inbox ลืมบอกนะว่าราคานี้เนี่ยนอกจากจะได้คอร์สออนไลน์1คอร์สแล้วเนี่ยก็ยังจะแถมฟรีชุดหนังสือเสียงสนทนาภาษาญี่ปุ่นและก็หนังสืออีบุ๊กให้ด้วยเอาไปเลยฟรีๆใครที่สนใจนะก็อย่าลืมนะคอมเมนต์ว่าสนใจหรือติดต่อมาได้โดยตรงทาง inbox วันนี้ก็มีภาษาญี่ปุ่นน่ารู้มาฝากกันเพียงเท่านี้และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะจ้าเน